ตอนนี้แอดกำลังจะเดินทางกลับนะคะ เดี๋ยวก่อนทางออกไปเนี่ย แอดจะให้เพื่อนๆชมทาง เอ่อซึ่งทางวัดทำไว้สวยงามมากเลยค่ะ ตามแอดมาเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะพากลับกรุงเทพมหานครกันนะคะ เห็นไหมคะ ข้างๆทางจะทำไว้สวยงามมากเลย น่าเที่ยวมาก ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ก็พากันมาเที่ยว หน้าสงกรานต์เนี่ยจะน่าเที่ยวมากกว่าตอนนี้นะคะ ทางทางออกเดี๋ยวแอดจะค่อยๆขับไปให้เพื่อนๆดูนะคะ ทางที่เราจะออกไปเนี่ยจะไปที่ถนนมิตรภาพ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปจะไปเส้นขอนแก่น แต่ถ้าจะไปกรุงเทพมหานครเราจะต้องอยู่เทิร์นรถกลับมาทางด้านขวามือนะคะเนี่ยเพื่อนๆดูเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสแอดจะพามาเที่ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจ เอ่อ ก็ชมตามคลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ